นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะอะหังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิทุติยมปิอะหังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสระเนนสหาปัญจศีลานิยา,ามิตติยมปิอาหางพันเตวิสุงวิสุงตรัตนทายาติสระเนนสหปัญจศีลานิยา,ามิปานาติปราตาเวรามณีิกขาปทางสมาธิานิมิอตินาธานาเวรามณีิกขาปทางสมาธิามิ กามสุมิชจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโพคสัมปทาสีเลนะพุทิงยันติกัสมาสีลังวิสุทธะเย อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโพชนังอุปการวลังพุทธศาสตธรรมศาสสังกัสปุชเชมีสุตินังวะัตะเมทานังอาสวะคยาวหังโหตุขอผลแห่งบุญที่ลูกทำดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกําจัดอาอาสวกิเลสออกไปจากใจของลูกด้วยเถิดซาธุสาธุสาธุวันนี้วันพระ8ธันวาคม2565